สวัสดีค่ะ พี่อ้อก็ไม่ได้ทำคลิปนั่งคุยแบบนี้มานานแล้วนะคะ ช่วงนี้หลายคนก็อาจจะเห็นว่าพี่อ้อลงคลิปเกือบทุกวันเลยใช่ไหม คือพี่อ้อกำลังพิสูจน์อะไรบางอย่างอยู่นะคะ ก่อนหน้านี้พี่อ้อก็จะลงคลิป สัปดาห์ละประมาณสามคลิปนะคะ มากสุดเนี่ยสัปดาห์ละประมาณสามคลิปนะ แล้วทีนี้ ที่ผ่านมานะคะ พี่อ้อก็จะ ได้รับเงินจาก YouTube เดือนเว้นเดือนนะ ก็คือว่า ในแต่ละเดือนเนี่ยพี่อ้อทำเหรียญได้ไม่ถึงร้อยเหรียญนะคะท่านผู้ชม เขาจะตัดยอดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบหรือสามสิบเอ็ดนะคะ ก็คือวันที่หนึ่งถึงสิ้นเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่อ้อก็ทำไม่ทัน <laughs> คือทำเหรียญไม่ทันนะคะ ก็จะอยู่ในราวๆสักเท่าที่ผ่านมานะ ก็จะอยู่ในราวๆสัก ห้าสิบถึงหกสิบ เหรียญนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องทบประมาณสองเดือนน่ะ ถึงจะครบร้อยนะคะ ก็เลยไม่ได้เงินจาก YouTube ทุกเดือน ก็อยากจะลองลงคลิปทุกวันดู ดูว่า ถ้าเผื่อเราลงคลิปทุกวันเนี่ย ในหนึ่งเดือนเนี่ย เราจะถึงร้อยเหรียญไหมนะคะ พี่อ้อก็เริ่มลงคลิปเกือบทุกวันเลยนะ เดือนนี้เดือนธันวาเนี่ย ก็ตั้งแต่วันที่หกวันที่เจ็ดธันวาเป็นต้นมานะคะ พี่อ้อก็ลงคลิปทุกวันเลยนะ ก็เลยอยากจะพิสูจน์ว่า อ่ะ ถ้าเราลงคลิปทุกวันเนี่ย เหรียญของเราเนี่ยจะครบร้อยเหรียญไหมในหนึ่งเดือนนะคะ ถ้าเผื่อครบร้อยเหรียญต่อไปนี้พี่อ้อก็จะลงคลิปทุกวันเลย <laughs> เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นการทำให้เรา มีความพยายามมากขึ้นนะคะ จริงๆเงินมันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ ในแต่ละเดือนที่ได้นะ ก็ ก็ได้แค่แบบหลักพัน แต่ว่ามันเป็นความภาคภูมิใจอะถ้าเผื่อเราทำสำเร็จหรือว่าถ้าเรา เราทำ แล้วประสบความสำเร็จนะคะ ก็เลยอยากจะลองดู ว่าถ้าเผื่อเราขยัน ถ้าเราทำคลิปบ่อยๆ ลงทุกวัน ภายในหนึ่งเดือนเนี่ย เราจะครบร้อยเหรียญไหมนะคะ แล้วถ้าได้ผลยังไงแล้วเดี๋ยวพี่อ้อก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ทำคลิปใหม่ๆนะ คนที่เริ่มที่จะทำคลิปใหม่ๆ หรือว่าเป็นเพื่อนใหม่นะคะ เวลาเข้ามา ก็ไม่ต้องกดดันนะคะว่าเออมากดซับกด ถูกใจอะไรให้แล้ว แล้วให้พี่อ้อกลับไป ให้ไปกดให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ต้องมากดดันนะคะ คือพี่อ้อเนี่ยกลับไปเยี่ยมเพื่อนๆแน่นอนนะ ใครที่มาเยี่ยมเราเราก็กลับไปเยี่ยมทุกคนนะคะ อาจจะช้าหรือเร็วอันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์นะ ส่วนการกด ติดตาม พี่อ้อว่าอันนี้ก็น่าจะอยู่ที่ความสมัครใจของแต่ละคนมากกว่านะ เราไม่ควรที่จะไปบังคับใครให้กดติดตามเรานะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืน เขาอาจจะกดติดตามเราวันนี้ แต่ถ้าเกิด ช่องเราไม่น่าสนใจ เขาไม่ชอบ วันหน้าเขาก็อาจจะ เลิกติดตามเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำคลิปเป็นตัวของเราเองก็จะทำให้ คนที่ชอบเราเขาเข้าเข้ามากดติดตามเราเองนะคะ เราก็ไม่ได้ต้องการที่จะไปแลกซับหรือว่าไม่ต้องการที่จะ ไปแลกอะไรกับใครอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าพี่อ้อก็ทำมาสองปีกว่าเกือบสามปีแล้วเนี่ย ถามว่า เก่งไหมก็ยังไม่เก่งหรอกค่ะ แล้วก็เพิ่งผ่านกฎเมื่อประมาณสัก เมษาพฤษภานะ ถ้าจำไม่ผิด <laughs> เป็นคนขี้ลืม นี่แหละค่ะ คือก็ไม่ได้เก่งนะ กว่าจะผ่านกฎนี่ยากมากนะคะ เอ่อพี่อ้อว่าเวลาหรือว่าจำนวนชั่วโมงเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากๆเลยนะ ส่วนจำนวนผู้ติดตามน่ะ ทำแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้แล้วค่ะ หนึ่งพัน คนนะ แต่ สี่พัน ชั่วโมงนี่สำหรับพี่อ้อแล้วยากมาก ยากมากมาก กว่าจะ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นี่ เลือดตาแทบกระเด็นนะคะท่านผู้ชม <laughs> ก่อนผ่านกฎเนี่ยไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ เพราะว่า ก็จะเครียดเรื่อง ที่ว่าเราก็จะคิดว่าเมื่อไหร่เราจะผ่านกฎนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ บางทีเราเห็นเพื่อนๆที่ทำมาพร้อมกันน่ะเขาผ่านไปแล้วอ่ะ แต่ของเรายังไม่ผ่านเลย <laughs> มันก็ทำให้เราจิตตกเหมือนกันนะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะ จริงๆ อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยค่ะ ถ้าเรามีความพยายามนะ คือบางครั้งน่ะ การที่เราไม่ผ่านกฎนะ พี่อ้อมมีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะว่า เราพยายามไม่พอนะ ยังไม่พอ อ่า ถ้าเผื่อเราพยายามมากขึ้นก็จะผ่านเร็วขึ้นนะคะ เหมือนน้องช่องนึงอ่ะ ที่พี่อ้อเข้าไปดูเขาบ่อยๆนะ ชื่อน้อง ชื่อช่องอะไรก็ไม่รู้ละ เออ นั่นแหละ เขาทำสามช่องนะคะ แล้วก็ผ่านกฎหมดทุกช่องนะ แต่ละช่องที่เขาทำก็ใช้เวลาในการผ่านกฎน้อยมากนะคะ ช่องที่สามที่น้องเขาผ่านเนี่ย ใช้เวลาแค่เดือนกว่าๆเองนะ ผิดกับเราอะ <laughs> พูดเราอายสองปีนะ <laughs> สองปีกว่าจะผ่านกฎ โอ๊ยตาย นะ แต่ละคนก็ความสามารถไม่เท่ากันค่ะ พี่อ้อก็ยอมรับว่าพี่อ้อไม่ได้เก่งอะไรนะคะ แล้วก็ทำคลิปแบบ สัพเพเหระมาก จับฉ่ายมากๆเลย เพราะว่าเป็นคนหลายใจค่ะ อันนู้นก็ชอบ อันนี้ก็ชอบอะไรอย่างเงี้ย อยากจะทำไปทั้งหมดเลย ทำไปทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้มีผลเสียนะ การที่เราทำคลิปที่มันไม่ค่อยเฉพาะเจาะจงไปทางด้านใดด้านด้านหนึ่งเนี่ย มันก็จะทำให้คนที่ติดตามเราอยู่เนี่ย เขาก็เกิดอาการงงนะว่า เอ๊ะ ช่องเราทำคลิปไปในทางแนวไหน จะต้นไม้ก็ไม่ใช่ อาหารก็ไม่เชิง ท่องเที่ยวก็ เอ๊ะ ยังงงๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆ พี่อ้อก็ทำแบบสัพเพเหระมากๆเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเป็นคนหลายใจนะ ไม่อยากทำอย่างเดียวค่ะ พี่อ้อก็คิดว่ามีแค่ช่องเดียวก็พอแล้วนะ เพียงแต่ว่าเราก็ทำให้เต็มที่นะ คือความสามารถเรามีเท่านี้นะคะ เราก็ พยายามทำใน ในสิ่งที่ เราทำอยู่ให้ดีที่สุดนะ ส่วนคนที่เขาเก่งๆก็ให้เขาทำหลายๆช่องไปนะคะ เพราะพี่อ้อก็ไม่สามารถไม่สามารถจริงๆค่ะ จริงๆก็ คิดอยากจะเพิ่มช่องอีกนะคะ เพียงแต่ว่ามันก็ไม่มีเวลาค่ะ แล้วก็คิดว่า ก็คงไม่ได้ผ่านกฎง่ายๆเนาะ นั่นแหละก็เป็นความรู้สึกที่แบบ ที่เอามาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นะ เนี่ยพี่อ้อก็ไม่ค่อยได้มานั่งคุยแบบนี้นะคะ ส่วนมากก็จะทำคลิปที่แบบไม่ค่อยเห็นหน้านะ เห็นแต่มือได้ยินแต่เสียงอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราก็ไม่มีความพร้อมในการที่จะ ให้เห็นหน้าเรานะ ในตอนนั้นน่ะ เพราะว่าบางครั้งก็ยังไม่ได้อาบน้ำ ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้า หรือว่า ทำสวนแบบเลอะๆมาอะไรอย่างเงี้ย หัวยุ่งมากเลยหัวฟู ก็เลยไม่อยากให้เห็นสภาพตอนนั้นนะคะ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้มานั่งคุยหรือว่าได้ทำคลิปที่เห็นหน้าแบบนี้นะ ก็คิดถึงทุกคนค่ะ บางทีแบบ ตอนที่พี่อ้อทำช่องใหม่ๆอ่ะ ก็คือแบบ ก็จะเป็นคลิปที่แบบนั่งพูดแบบเนี้ยประจำเลย แต่ว่าหลังๆมาเนี่ย โอ๊ยไม่เอาละขี้เกียจอาบน้ำก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาว่า เอ๊ะทำไมเวลาทำคลิปนี้ไม่ค่อยเห็นหน้าพี่อ้อเลยนะคะ ช่องแบบนี้ก็จะโตช้านิดนึงนะคะ ก็จะเป็นแบบ ไม่โฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราก็ เอาตามที่เราชอบนะ ทำแบบที่เราถนัดนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เมาส์มานานแล้ว ควรแก่เวลาที่จะต้องไปแล้วนะคะ แล้วยังไงก็อย่าลืมติดตามชมคลิปของพี่อ้อด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ